อนุโมทนาบุญร่วมกันครับร่วมด้วยช่วยกัน ตามกำลังศรัทธาจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ วันนี้
เราจะไปทำความรู้จักนะคะกันว่าโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยนะคะซึ่งเป็นโครงการของในหลวง ทดลอง ห้องทดลองเรื่องอะไรก็คือเรื่องของน้ำเสีย ทดลองน้ำเสียกลายเป็นน้ำที่สะอาด โดยการใช้ ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
และกรมชลประทาน ศึกษาหาวิธีแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับขยะมูลฝอย น้ำเสีย และการฟื้นฟูสภาพป่าชายเลน
ค่ะทางโครงการของเรานะคะ ก็จะเป็นโครงการที่ใช้บำบัดน้ำเสียแล้วก็กำจัดขยะนะคะ ซึ่งจะมี 4 วิธีหลักๆนะคะ วิธีแรกก็จะอยู่ตรงหน้าของน้องๆเลยนะคะ ก็คือบ่อที่อยู่ตรงหน้าน้องๆนะคะ ก็จะเป็น บ่อตกตะกอนนะคะ น้องๆสังเกตดูนะคะ สังเกตสีน้ำดูนะคะว่าเป็นยังไง ที่เป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าน้ำของเราเนี่ย มีออกซิเจน แล้วก็เป็นน้ำที่ดีขึ้นแล้วทำให้สิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถอาศัยอยู่ได้ เมื่อสิ่งมีชีวิตอาศัยได้ ก็แสดงว่าน้ำเนี่ยดีแล้วเห็นบ่อที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ เพราะว่าเป็นน้ำที่เสียอยู่นะคะ ตรงกลางไวเลสจะมีแถบสีแดงๆ ตรงกลางไวเลสจะเป็นออกสีเขียวสีขาวๆหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มสังเกตยากแล้ว เพราะว่าจะมีความคล้ายคลึงกันมาก เหมือนมีการปรับสภาพให้แบบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้นทางนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นแสมค่ะ
ใช้ที่ไหน
พวกเราที่เป็นซ้ายพวกเรา ที่มันเป็นแหล
หาดเหลืองเว้ย
ฮะ
หาดเหลือง
ซ้ายที่แหลก
หากย้อนกลับไปในพุทธศักราช 2467 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการกำหนดอาณาเขตแห่งพระราชนิเวศ และทรงประกาศให้เป็นเขตอภัยทานสัตว์
แล้วก็อยากจะบอกด้วยนะว่าจะลึกไม่ลึกเนี่ยพี่บอกไม่ได้ถ้าพี่บอกว่าเท่าเข่าพี่เนี่ยแล้วน้ำหนักตัวของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน นะคะดูแลเพื่อนด้วยเนาะวันนี้นะอ่ะ <laughs> ดูแลเพื่อนด้วยดูแลเพื่อนด้วย
ด้วยถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย ให้ก่อน ให้ก่อน ทำเบอร์มึงให้ก่อน
วิดีโอ
เจม ยิ้มมีความสุขมากเลยแต่ละคน
ยังก็รองเท้าแดนเซอร์อะ
ไหนนี่มันไปจะได้ มึงว่ายอดเปอร์เซ็นต์ของพี่เกี่ยว เอาแกะถุงดำออกลูก ใช่ไหม ไม่น่าตัวทำมือใส่สั้นลงเนาะ ด้วย ไป
โอ้ยดีๆสิ แกะดีๆ
แกะดีๆลูกอย่าให้มันหล่น เอาเนี่ย เอาไป ก็มาเบียด เอาแกะถุงดำวางเลยหยิบไปเลยลูก
เอาต้นสองต้นหยิบไปเลย
ต้นสองต้นเลยก็ได้ ไม่ออก เอ้ยเอาไม่ออก
ต้องฉีกเนาะ
เอาถุงดำวางนี่ลูกเอาถุงดำวางนี่
ช่วยกันเลยลูกแล้ว
ช่วยกันแกะใครยังไม่ได้เอิกยืนกระด้างละเธออยู่ท่านน่ะนะ มาเอาน่ะ
ถ่ายวิดีโอให้ เมื่อกี้ไม่ได้ดูวิดีโอ
ถ่ายยังเนี่ย เอาตีนจำแล้วเอาคืนไม่ยัง เอาตีนไปตั้งหน้าลูกค่ะ ตีนไปตั้งหน้า จะลง
มาปั้นครับเดินครับเดิน เดี๋ยวจะขึ้นวังด้วยนะครับ
คุณครูรับบัตรรับตั๋วแล้วก็ยิ้มด้วยนะคะ คุณครูขาเชิญค่ะ คุณครูยิ้มด้วยนะคะ คุณครูยิ้มด้วยค่ะ เด็กๆก็ยิ้มด้วยค่ะ เด็กๆยิ้มด้วยนะคะ
หางด้วยค่ะ
ใครที่นั่งด้วยกันเดี๋ยวจะได้พาน้องๆเข้าไปชมด้านในนะคะ แต่ก่อนอื่นมาทราบถึงประวัติพระองค์นิดนึงนะคะพระองค์ทรงพระสมภพหรือว่าเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2400ขออภัยค่ะ 2423 นะคะ ทรงเป็นพระราชโอรสหรือว่าเป็นลูก และพระสนมเอกซึ่งผู้หญิงกับผู้ชายจะไม่เล่นน้ำรวมกันนะคะ จะแยกนะคะ เมื่อเข้ามาด้านใน เมื่อกี้ที่บอกไปว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงเสวยพระกายอาหารในถ้ำหรือว่ารับประทานอาหารในถ้ำกระรอกประทับนั่งกับพื้นค่ะ และใช้ประหัตถ์นะคะ ในการหยิบจับอาหารหรือว่าเรียกว่าเปิบค่ะ แล้วก็ตะล่อมอาหารเข้าปากนะคะ โดยในสมัยก่อนค่ะจะใช้แค่รอบนะคะ ในการชื่นชมหนึ่งรอบ
ภาพนิ่งไม่ถ่ายแล้ว สุย่างกัน แมงอะไร นี่แมงอะไร เชียงรุ้ง ข้าวสวยอ่ะ
สีที่สดใสกว่านี้มีไหมคะ
อันนี้25ถ้าเช็คไข่20
ไข่นะคะ
ข้าวเยอะเดี๋ยวมาเอาใหม่ได้
ไม่พอใหม่ได้
นั่งก่อนนั่งให้ครบก่อน
ไม่ใครกิน
เดี๋ยวมีไอศครีมอีกถังนึง
เราจะมาพบกันใหม่ เราจะมาพบกันใหม่ เราจะมาพบกันใหม่